นิทานอีสปเรื่องเต่ากับนกอินทรี เต่าตัวหนึ่งรู้สึกเบื่อหน่ายที่ได้แต่คลานต้วมเตี้ยมใช้ชีวิตกับพื้นดิน เจ้าเต่าแหงนมองฟ้า เห็นฝูงนกโบยบินก็อยากบินได้บ้าง วันหนึ่ง เต่าขอร้องให้นกอินทรีช่วยสอนบิน นกอินทรีจึงทักท้วงว่า เจ้าจะบินได้ยังไงในเมื่อเจ้าไม่มีปีก แต่เจ้าเต่าก็ไม่ฟัง ยืนยันว่าจะต้องหัดบินให้ได้ นกอินทรีทนรบเร้าไม่ไหว จึงใช้กรงเล็บกันแข็งแรงจับเจ้าเต่าพาเหินขึ้นฟ้า เจ้าเต่าตื่นเต้นดีใจสุดชีวิต รีบบอกนกอินทรีว่า เอาละปล่อยข้าได้เลยข้าจะได้หัดบินสักที นกอินทรีจึงตัดใจทำตาม เจ้าเต่าพยายามกะกายขาทำท่าบินอยู่กลางอากาศ แต่ก็บินไม่ได้ อนิจจา ร่างของเจ้าเต่าลอยละลิ้วลงมากระแทกพื้น และขาดใจตายในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความทะเยอทะยานใฝ่สูงเกินตัว มักนำความเดือดร้อนมาให้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตามเพื่อรับฟังนิทานเรื่องใหม่ๆได้เลยค่ะ